ก็ ส่วนมากเลยนะร้อยละแปดสิบก็จะ นิยมต่อเติมเป็นห้องครัวสอง step แบบนี้นะครับด้านหลังของผมก็คืออิฐมวลเบานะคุณดูได้เลยโอ้โห เขาอนุญาตให้ก่อผนังเนี่ยชิดรั้วโครงการได้เลยนะครับก็คือชิดหัวเสาแต่ตรงนี้มันไม่ได้ชิดนะตรงนี้จะมีความต่างกันประมาณสามเซนติเมตรนะครับตรงนี้กับตรงนี้คือสามเซนติเมตรดังนั้นตรงนี้ด้านบนเมื่อเราก่อมาแล้วนะครับอิฐจะชนแค่ขอบตรงนี้ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านลุมพินีทาววิลลาดกระบังสุวรรณภูมิหลังนี้เลย ลุมพินีทาววิลลาดกระบังสุวรรณภูมิต้องบอกว่าโครงการนี้เราได้งานถึงสองหลังนะครับโอ้โห ดีใจมากๆแล้วก็อยู่หลังที่แบบถัดออกไปจากอีกซอยนึงนะครับก็คืออยู่ในโครงการเดียวกันนั่นแหละนะครับโครงการนี้นะเขาเพิ่งเปิดโครงการใหม่ๆเลยนะครับ มีทั้งสามชั้นและสองชั้นนะครับซึ่งหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะ ในการออกแบบของเขาเนี่ยทันสมัยดู modern ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบบ้านนะครับที่มีระเบียงแบบนี้นี่เปิดประตูออกมามีระเบียงตรงนี้นะครับสามารถออกมาจากห้องนอนใหญ่ได้ก็ลองมาดูกันนะครับ หลังๆนะครับผมก็พยายามสนับสนุนนะครับผู้ประกอบการหรือ developer นะให้เขานะครับขายโครงการได้เยอะๆนะครับแล้วก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับดูคลิปผมเนี่ยผมก็อาจจะสอดแทรกนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือพูดให้กับโครงการเขาด้วยนะครับเนื่องจากนะครับเดี๋ยวนี้โครงการก็มีตัวเลือกเยอะนะครับมีหลายโครงการนะครับก็ลองมาดูกันสำหรับโครงการนี้นะทีนี้โครงการนี้นะครับเป็นทาวน์โฮมใช่ไหมห้องครัวของทาวน์โฮมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเป็นห้องครัว สอง step ถูกไหมห้องครัวสอง step อ่าขอย้ำพูดสองรอบนะครับเนื่องจากห้องครัวเนี้ยเราขายดีมากๆนะครับและนะครับสำหรับห้องครัวทาวน์โฮมสอง step เนี่ยนะครับโครงการแรกๆที่เราทำเลยก็คือโครงการพฤกษาแล้วก็มาลุมพินีนะครับอยู่แบบแรกๆกันเลยนะครับซึ่งเราออกแบบมาเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นไม่ค่อยนิยมกันนะครับเขานิยมแบบต่อเติมแบบห้องครัวแบบเต็มทั้งแผงเลยหน้าบ้านกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรก็ทำห้องครัว ห้าจุดเจ็ด เมตรเลยนะครับแต่สมัยใหม่นะครับเมื่อผมได้โปรโมทนะครับเมื่อได้แบบเออให้องค์ความรู้นะแล้วก็แบบอธิบายว่ามันสำคัญยังไงแล้วแบบเราเนี่ยควรที่จะทำสอง step นะนะครับเพื่อที่จะอากาศถ่ายเทหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะในส่วนนี้จึงได้รับความนิยมขึ้นมาแล้วก็หลังๆนะครับห้องครัวแบบนี้นะครับก็ ส่วนมากเลยนะร้อยละแปดสิบก็จะ นิยมต่อเติมเป็นห้องครัวสอง step แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะพามาดูตอนนี้นะครับกำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วก็จะเริ่มนะครับวางอิฐมวลเบาก้อนแรกนะคุณวางอิฐมวลเบาก้อนแรกก็คือเขาจะต้องมีการปรับพื้นนะครับแล้วก็ทำเอาทำการเอาปูนกาวเนี่ยกรีดลงพื้นนะครับแล้วก็วางก้อนแรกก้อนแรกสำคัญมากๆจะแข็งแรงไม่แข็งแรงก็อยู่ที่ก้อนแรกอยู่ที่ก้อนที่มันติดกับพื้นนี่แหละนะครับทำยังไงวันนี้ อาจจะสอดแทรกให้ดูนิดนึงนะครับและจะอธิบายเรื่องระบบฐานรากระบบโครงสร้างให้ฟังด้วยตามผมมาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับด้านหลังของผมก็คืออิฐมวลเบานะคุณดูได้เลยโอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับอันนี้คือใช้ในการก่อนะครับหลังบ้านสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางแค่หนึ่งหลังนะคุณนะครับใช้เยอะไหมคุณดูสิโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งอิฐมวลเบาอันนี้ต้องบอกให้เลยนะครับว่า คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือสามารถก่อเป็นผนังได้แล้วก็น้ำหนักก็เบาตามชื่อเลยนะคุณผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับที่อธิบายเรื่องอิฐมอญกับอิฐมวลเบาใช้แบบไหนดีเลือกแบบไหนดีต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงลองย้อนกลับไปดูได้นะครับซึ่งอิฐมวลเบานะครับอธิบายต่อนะครับอิฐมวลเบาเนี่ยนะครับด้วยความกว้างของเขานะครับก็มีหลายขนาดเนาะแต่อย่างที่เราสั่งมาก็คือ ผมหยิบให้ดูก่อนโอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยอืมนี่ สมชื่อเลยมวลเบาแต่ก็ด้วยตัวของผมนี่คือ มันก็ใช้น้ำหนักพอสมควรนะคุณแต่มันก้อนใหญ่ใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบนะครับด้วยปริมาตรเท่ากันนะครับด้วยความอ่าปริมาตรเท่ากันนะเปรียบเทียบกับอิฐมอญนะอิฐมอญหนักกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้ก็คือมวลเบานี่ขนาดมวลเบานะผมยังถือว่าหนักนะ ด้วยความกว้างนะครับก็คือหกสิบเซนนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะนะครับส่วนนี้ก็ เป็นในส่วนที่เอาไว้ก่อผนังนะอิฐมวลเบาอันนี้นะครับสามารถ เจาะได้นะครับติดตั้งตู้ติดตั้ง สิ่งของที่ติดผนังได้นะครับ ขอวางก่อนนะครับ อ่ะ ซึ่งอิฐมวลเบาอันนี้นะครับ คุณเนี่ยนะครับเคยเห็นไหมคอนโดสูงๆเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ชั้นเขาก็ใช้อิฐมวลเบาในการก่อนะนะครับซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับมันจะทำงานได้สะดวกและรวดเร็วนะครับแต่ก็ต่างจาก Precast นะครับซึ่งแผ่น Precast หรือแผ่นหล่อสำเร็จเนี่ยนะครับอันนั้นงานเร็วแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่สามารถทุบหรือดัดแปลงโครงสร้างได้แต่อิฐมวลเบานี่สามารถทุบเจาะตัดได้เลยถ้าคุณแบบอยากระเบิดห้องนี้นะครับให้เป็นห้องใหญ่ขึ้นสองห้องรวมเป็นห้องเดียวตัดเจาะทุบได้แต่ถ้า Precast มันจะกระทบต่อโครงสร้างในส่วนนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับอ่าช่างเขากำลังยกอิฐมวลเบาอ่า นะครับโชว์ท่านผู้ชมหน่อยไปเลยครับเมื่อกี้ยกได้ทีละสองครับตอนนี้ขอเบิ้ลเลยครับเป็นสาม มาอึ๊บนี่เห็นไหม นะครับ นี่ครับโลโก้แห่งความแข็งแรง <laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ในตัวบ้านนะแล้วก็เหมือนเดิมก็คือกลางตัวบ้านเราปูด้วยแผ่นบลูชีทนะคุณเพื่อที่จะโปรเทคพื้นนะครับไม่ให้พื้นเป็นรอยนะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเราก็ทำการขนพวกปูนพวกอะไรพวกนี้ผ่านทางบลูชีทนะพวกค่าปูนอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่กระทบต่อในตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับทีนี้ในส่วนนี้นะครับ ก็คือทางออกไปยังตัวหลังบ้านนะคุณซึ่งหลังบ้านตรงนี้นะครับเราทำการเทพื้นแล้วนะครับแล้วก็วางระบบท่อแล้วแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาไปแล้วบางส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงกันนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่หลังบ้านนะครับแล้วก็ยืนอยู่ที่ห้องครัวสอง step นะคุณห้องครัวสอง step นะครับส่วนมากนะครับเขาจะทำห้องครัวเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ซึ่งเป็นฝั่งเดียวที่เดินออกมาจากตัวบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคุณและตรงด้านนอกตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับที่หลังเสานี้ไปจะเป็นโซนซักล้างและบริเวณสองเสานี้จะเป็นประตูกระจกสไลด์นะ ตรงนี้จะเป็นการแบ่งโซนนะครับและส่วนมากเนี่ยเขาจะแบ่งกันตรงบริเวณก่อนถึงหน้าต่างนะครับประมาณนี้นะครับก่อนถึงหน้าต่างเขาจะไม่สามารถกั้นประตูตรงหน้าต่างได้นะคุณอันนี้ผมให้เป็นความรู้เลยนะการกั้นประตูตรงหน้าต่างได้ ปูนไม่สามารถชนกับกระจกได้นะครับดังนั้นถ้าคุณจะขยายห้องครัวสอง step ออกมาคุณจะเป็นต้องเอาหน้าต่างออกแล้วก็ก่อผนังขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากหน้าต่างไซส์นี้เป็นไซส์อื่นแทนถ้าจะเอาหน้าต่างคงไว้นะครับ ทีนี้ ในส่วนนี้นะครับ โครงสร้างนะครับเราก็ขึ้นเสร็จแล้วเหลือแต่ใส่รางน้ำแล้วก็มุงแผ่นนะครับคุณดูโครงสร้างด้านบนก่อนนะครับโครงสร้างด้านบนนะครับเราทำการตั้งเสานะครับ อ่าและจันทันและแปรนะครับด้วยแบบของสอแสงทองการช่างนะครับผมจะเริ่มนะครับตั้งแต่เสาก่อนละกันนะครับคุณสังเกตเสาด้านบนนะเสาด้านบนเนี่ยจะจะเราจะตั้งตั้งแต่พื้นนะครับถึงถึงด้านบนเลยจะมีทั้งหมดหกต้นนะครับซึ่งได้แก่นะครับฝั่งตัวบ้านมุมนี้ก่อนเลย ฝั่งตัวบ้านจะมีทั้งหมดสามต้นนะครับต้นนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะตั้งตั้งแต่พื้นเลยคุณพื้นแล้วก็มีเพจฝังคุกด้วย นะครับใช้พุกทองเหลืองนะแล้วก็มีเพจด้วยนะครับ ในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ตีนเสาเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับเพราะว่าเราใส่เพจที่ใหญ่กว่าเสานะครับดังนั้นเพิ่มหน้าตัดในการยืนของเสาอยู่แล้วนะครับตรงนี้คือต้นที่หนึ่งด้านต่อมาคือด้านนี้นะครับเป็นต้นที่สองเป็นในส่วนของประตูที่จะแบ่งโซนซักล้างนะครับกับห้องครัวต้นที่สองตรงนี้นะครับและต้นที่สามอยู่ริมนู้นเลย สีแดงๆนะครับ เห็นไหมฮะฝั่งตัวบ้านเนี่ยเราตั้งทั้งหมดสามต้นแต่พองานเสร็จแล้วนะคุณเสาเหล่านี้มันจะหายไปนะครับหายไปเลยเนื่องจากต้นแรกนะครับถูกอมด้วยอิฐมวลเบาแล้วก็ฉาบเรียบแล้วก็ปูกระเบื้องผนังต้นนี้นะครับจะถูกอมด้วยประตูอลูมิเนียมนะครับคุณจะไม่เห็นเสาเลยนะครับจะอยู่ในประตูอลูมิเนียมนะครับดังนั้นแข็งแรงแน่นอนแต่ต้นนี้จะไม่หายไปไหนนะครับตรงนี้เราจะเชื่อมโครงระแนงโป่งนะครับเสาต้นนี้เราจะทาสีดำด้านให้ดังนั้นคุณจะเห็นเสาต้นนี้นะครับทีนี้ฝั่งของ รั้วนะครับฝั่งของรั้วบ้านหรือรั้วโครงการนะครับฝั่งนี้ก็มีทั้งหมดสามต้นด้วยเช่นกันนะครับต้นแรกก็จะเป็นต้นมุมตรงนี้ในส่วนของโซนซักล้างและต้นนี้ก็จะเป็นต้น ที่อยู่บริเวณประตูนะครับแยกระหว่างห้องครัวกับโซนซักล้างซึ่งจะตรงกันกับต้นนี้เลยนะครับจะตรงกันเลยและต้นสุดท้ายจะอยู่ริมสุดนู้นเลยนะครับซึ่งก็จะตรงกับต้นที่อยู่ฝั่งกับตัวบ้านนะครับดังนั้นทุกต้นจะถูกตั้งให้มันตรงกันนะครับเพื่อที่จะกระจายน้ำหนักเท่าๆกันและเกิดความแข็งแรงนะครับดังนั้น ในส่วนของโครงสร้างตรงนี้นะครับ ผมไปแอบเห็นนะซึ่ง บางหลังนะครับที่ผมได้เห็นแบบช่างที่แบบเป็นผู้รับเหมาที่ทำบ้านข้างๆกันหรือแบบบริเวณใกล้เคียงกันนะผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า ทำไมเขาไม่เพิ่มให้อีกหนึ่งต้นนะครับก็คือต้นนี้ส่วนมากนะถ้าเขาต่อเติมเต็มหมดเลยนะครับเขาจะตั้งแค่สองต้นก็คือต้นริมสุดกับต้นริมนี้ดังนั้นมันจะไม่แข็งแรงเลยคุณนะครับถ้าคุณจ้างช่างคนไหนทำนะครับคุณบอกให้เขาเลยนะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังกลางจะจำเป็นจะต้องตั้งฝั่งรั้วสามและฝั่งตัวบ้านสามนะคุณนะครับถ้าเขา เอ่อไม่ตั้งให้ดังนั้นคุณสันนิษฐานได้เลยว่านะครับว่าเขาเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยปาณีตไม่ค่อยจะเอาใจใส่นะครับดังนั้น คุณก็คุยกับเขาแล้วกันถ้าเขาไม่เพิ่มไม่คุยจริงคุณก็บอกว่าเนี่ยเสาต้นนี้ นะครับ อยากได้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับก็โดยประมาณก็ประมาณสักหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับไม่แพงคุณเอาตังค์ให้ช่างไปซื้อดีกว่าดีกว่าที่เขาจะตั้งแค่สองต้นริมสุดกับริมสุดนะครับให้เขาตั้งตรงกลางด้วยมันจะได้แข็งแรงนะต่อมานะด้านบนนะครับเห็นไหมฝั่งตัวบ้านเนี่ยเรามีการเชื่อเชื่อมนะครับเสฝั่งตัวบ้านนะคุณ นะครับหนึ่งเส้นนะครับเพื่อที่จะรับกับเสา นะแล้วก็นะครับตรงท่อแอร์นะครับเราทำการเสริมนะครับสองชั้นเลยนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเพื่อหลบท่อแอร์นะคุณดังนั้นตรงนี้ผมบอกนิดนึงนะ นะครับถ้าใครจะติดแอร์นะครับผมแนะนำให้ติดทีหลังแล้วค่อย เอ่อต้องบอกว่าให้ต่อเติมเสร็จก่อนแล้วค่อยติดทีหลังนะนะครับไม่งั้นจะเกิดปัญหาแล้วถ้าใครจะติดแอร์หลังบ้านนะครับผมพูดอย่างนี้นะครับถ้าคุณจะติดแอร์ห้องนี้ผมแนะนำว่าเอาคอยล์ร้อนเนี่ยหรือเอาท่อเนี่ยนะครับมาติดตรงโซนซักล้างนะครับเพราะว่าเวลารั่วซึมเนี่ยมันจะลงพื้นข้างล่างแล้วเราจะมีท่อระบายน้ำให้แต่ถ้าติดโซนในห้องครัวเนี่ยเมื่อเวลารั่วซึมนะครับจะลงฝ้าฝ้ามันจะบวมนะครับดังนั้นไม่แนะนำนะตรงนี้นะครับผมบอกนิดนึงนะครับว่า เราทำดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับน้ำมีโอกาสซึมเข้าไปในรางครอบท่อได้นะครับเพราะว่ารางครอบท่อของแอร์เนี่ยไม่ได้กันน้ำนะครับถ้าตกหนักๆมันซึมได้นะครับมันแค่เอากิ๊บมาประกบกันอย่างนี้นะครับดังนั้น แนะนำนะครับว่าคุณแบ่งโซนซักล้างกับโซนห้องครัวไว้เลยนะครับแล้วคุณก็ติดคอยล์ร้อนที่โซนซักล้างหรือคุณเรียกช่างต่อเติมไปต่อเติมก่อนนะครับในระยะยาวๆเลยนะคุณมันจะไม่รั่วนะครับแต่แรกๆเนี่ยผมรับประกันให้ไม่เป็นไรแต่เมื่อผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้ารางครอบท่ออันนี้ต้องระวังแนะนำนะครับด้านบนนะครับคุณสังเกตนะฝั่งนี้เป็นจันทันนะครับฝั่งนี้เป็นจันทันเหล็กวิ่งทางนี้คือจันทันย้ำนะ จันทันเนี่ยเราเอาระยะห่างนะครับที่ไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นจำนวนเส้นของจันทันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเส้นนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเพื่อเพื่อความแข็งแรงคุณจำไว้แล้วกันว่าจันทันเนี่ยเขาให้คุณทั้งหมดกี่เส้นเวลาคุณไปนะครับต่อเติมบ้านนะครับและเหล็กอันสุดท้ายก็คือเหล็กอเสตรงรางน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอารางน้ำมาใส่นะเหล็กอเสตรงรางน้ำต้องมีเช่นกันนะครับเพื่อที่จะให้ยึดเกาะกับรางน้ำนะแล้วก็ตีกรอบรอบนะครับ ทีนี้ โครงการนี้นะครับนะครับก็ อนุญาตนะครับให้ต่อเติมเนี่ยนะครับชิดกับรั้วได้นะครับ ทีนี้บางคนก็บอกว่าโอ๊ยผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเรียนตามตรงนะครับ คุณลองมาซื้อบ้านทาวน์โฮมอยู่นะ คุณจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดและอะไรมันเป็นไปได้และอะไรเป็นไปไม่ได้นะคุณ ในกรณีถ้าจะถ้าจะต้องเว้น ห้าสิบ เซนจากรั้วโครงการมานะครับ ห้องครัวของคุณจะแคบมากๆดังนั้น ไม่มีทาวน์โฮมโครงการไหนในกรุงเทพมหานครนะฮะที่หลังบ้านกว้าง สอง เมตรเราเว้น ห้าสิบ เซนผมการันตีให้ได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับ ส่วนมากเขาจะชิดหรือไม่ก็จะเว้น สิบ เซน สิบห้า เซนนะครับ แล้วแต่โครงการอนุญาตนะครับ ในส่วนนี้เขารู้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ขอพูดเยอะแล้วกัน เพราะมีคลิปหนึ่งผมลงไปนะครับ ลงวันเดียวคนดูหมื่นวิว ทางโครงการโทรศัพท์มาที่ออฟฟิศเลยบอกว่าให้ลบทิ้ง <laughs> เนื่องจากนะครับจะมีหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะมาคอมเมนต์นะว่ามันผิดนู่นนี่นั่นนะครับ แต่คนที่คอมเมนต์เนี่ยเขาก็ไม่เคยซื้อบ้านในทาวในโครงการที่เป็นทาวน์โฮมเหมือนกัน ในส่วนนี้ก็เอาเป็นว่าหลับตาข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งแล้วกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องกติกาอะไรพวกนี้ ผมบอกตรงนะ ผมไม่ได้ผิดนะครับ ผมไม่ได้ทำผิด ต่อให้คุณทำกับห้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับทางโครงการนะครับคุยกับโครงการเอานะครับ คลิปนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ ต่อไปผมจะมาคุยเรื่องอิฐมวลเบาแล้วกันนะครับ อ่าตามมาครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ อิฐมวลเบานะครับ ทางโครงการเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มาดูใกล้ๆครับเขาเขาอนุญาตให้ก่อผนังเนี่ยชิดรั้วโครงการได้เลยนะครับ ก็คือชิดหัวเสา แต่ตรงนี้มันไม่ได้ชิดนะ ตรงนี้จะมีความต่างกันประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้คือสามเซนติเมตรดังนั้น ตรงนี้ด้านบนเมื่อเราก่อมาแล้วนะครับ อิฐจะชนแค่ขอบตรงนี้ ตรงนี้จะมีช่องว่าง น้ำมีโอกาสซึมลงไปได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราจะต้องทำเป็นสันตะเข้นะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันซึมลงไปนะครับ ประมาณนี้ อ่าสวัสดีครับช่างคุยกับช่างหน่อย
สวัสดีครับ
เจออีกแล้วคนเดิมนะครับ อยู่กันมาไม่รู้กี่ปีแล้วอ่ะวันนี้ถามนิดนึงว่าทางโครงการเนี่ยเขาให้เว้นจากรั้วกี่เซนครับ
เขาตอนนี้มันได้อยู่ประมาณสิบเซนครับเว้น
เว้นสิบเซนจริงๆไม่ได้เว้นเลยเนี่ย
ใช่
เสานี่ชนรั้วเลย
ส่วนรวมมันมีมันมันมีเสาใหญ่อยู่ตรงนู้น
โอเค แล้วแล้วเป็นไงแล้วโครงการเขาอนุญาตไหม
ก็ได้นะครับ
ได้
ครับได้
ผมบอกแล้วว่าได้ดังนั้น อันนี้เราเราแบบว่าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ว่าโครงการนะจริงๆ
ใช่ครับ
ต้องลองมาซื้อบ้านอยู่ทาวน์โฮม
ครับ
ทาวน์โฮมนี่เคยทำไหมเว้นห้าสิบเซนเคยทำไหม
เคยครับ
เฮ้ยถามจริงเคยทำด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเป็นบ้านเดี่ยว
บ้านเดียวสิถูกไหมครับทาวน์โฮมเล็กขนาดนี้เป็นห้าสิบเซนมันไม่เหลือที่แล้ว
ใช่ เป็นบ้านเดี่ยว ไม่ได้ไม่เหลือพื้นที่แล้วครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
แค่เคาน์เตอร์ก็เต็มแล้ว
เวลาเดินต้องเดินอย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่
รีบๆเอ๊
เคาน์เตอร์ก็เต็มแล้ว
กางแขนไม่ได้ โอเค อ่ะเรามาดูดีกว่าตั้งอิฐก้อนแรกทำยังไง อันนี้คือเราเรายกเรายกขึ้นมาก่อนได้ไหมยกขึ้นมาก่อน
ไม่ครับ
ยกขึ้นมาก่อนโอ้โหปูนหายเลยว่ะ
รุนหายแล้วเจออยู่บนบอลดูด
อันอันข้างล่างคือปูนกาวนะคุณ
ใช่ครับ
เราจะปูนกาวเนี่ยนะครับรีดลงกับพื้นก่อน
ถ้าเกิดเราเป็นเป็นปูนผสมทรายมันจะไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันไม่ดูดอิฐมวลเบา
ใช่ อันนี้ต้องเอาปูนกาววางรีดลงกับพื้นก่อนนะนะครับ
ใช่
แล้วก็เอาอิฐมวลเบาวางลงไปนะ
ครับ
นะครับ ตรงนี้จะต้องดูให้ดีๆ คุณเห็นเส้นเส้นสีแดงๆไหมเส้นสีแดงๆเนี่ยเขาดีดเตาเนี่ยเส้นสีแดงเขาดีดเตาแล้วนะครับ ผนังมันจะตรงเป๊ะเท่ากันหมด นะครับ อ่าเนี่ยพอเขากดพอเขาไอ้นั่นเสร็จเขาก็ทำการ
ใช่
อ่ากดนะครับ ปาดให้เรียบก่อนแล้วก็กด อ่าเดี๋ยวปาดให้เรียบก่อนอ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่เอาออกก็ได้ไม่ออกก็ได้ครับพวกนี้เราก็ปูกระเบื้องอยู่แล้ว
เพราะเดี๋ยวเราปูกระเบื้องอยู่แล้วอ่า ถ้าออกก็ประหยัดเนาะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วให้มันอยู่แล้วมันดีมันแข็ง
อ่าต่อไป อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมทีนี้
มันช่วยกันเยอะ เกาะกันเยอะ
ด้วย ด้วยอันนี้คือการก่อก้อนแรก อ่ะขอดูอีกก้อนหนึ่ง
เอาก้อนที่สองเลย
อ่าต่อเลยต่อเลยก็คือก้อนแรกเหมือนกัน เห็นไหมเส้นสีแดงๆนะครับก็คือการดีดเตานะแล้วจากนั้นก็ นะครับเอาปูนลงนะครับ อันนี้เป็นปูนกาวนะต้องบอกก่อนนะครับใช้ปูนทรายไม่ได้นะ
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่อยู่
อ่าต้องปูนกาวเท่านั้นนะ
แถวแรกเราใส่เยอะหน่อย
ต้องเป็นปูนกาวสำหรับก่ออิฐมวลเบาด้วยนะครับ อ่านี่เรียบร้อยอ่าให้มันตรงกับเส้นเตานะจากนั้นอ่ะยกอิฐไปเลย ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ก้อนแรกจากพื้นเนี่ยจะต้องใส่เต็มก้อนนะจะไม่มีการตัดทิ้งเลยนะ
ใช่
นะครับแล้วแถวสองเราค่อยตัดทิ้งนะครับค่อยตัดครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นฟันปลาอ่ะก้อนแรกคือใส่เต็มก้อนเลย กดปูนให้เต็ม จริงๆจะต้องมีระดับน้ำด้วยนะนิดนึงนะ แต่แต่ด้วยอิฐมวลเบาเอาตรงๆเลยว่า มันไม่เบี้ยวอยู่แล้วยาก
ใช่ครับยากยาก
อ่า อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับก้อนแรกนะครับแล้วก็มาดูแถวที่สอง จริงๆช่างแถวที่สองมันต้องครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
มัน ถ้าเกิดว่ามันมันมันเคืองกันมันมันไม่ครึ่งก็ได้พี่ก็แข่งกันแค่เอาแค่ให้มันให้มันเหลื่อมกันอย่าให้มันร่องมันตรงกัน
อย่าให้ร่องมันตรงกันแต่จริงๆเนี่ยเอาผมบอกตรงนะถ้าครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะดีกว่านะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่จะดีกว่าหน่อย
เอออันนี้อันนี้คือร่องปูนนะร่องปูนเห็นไหม นะครับอย่าให้มันตรงกันนะถ้าตรงกันมันจะไม่แข็งแรงดังนั้น
ใช่
ต้องเอาให้มันเหลื่อมกันนะคุณ
ครับ
นะครับส่วนมากเขาเหลื่อมกันที่หนึ่งส่วนสองนะก็คือครึ่งหนึ่งของอิฐนะครับคือก้อนนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก้อนที่สามก็ทำเต็ม
ใช่ครับ
อ่าผมจะสาธิตให้ดูนะ ก็บอกว่าแถวที่สามก็ต้องทำเต็มอ่ะนี่
ใช่
อันนี้คือแถวที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
แถวที่สามเราก็ต้องเอาเต็มก้อนอย่างนี้
ลองมันจะตรงกันข้างล่าง
ร่องมันจะตรงกันข้างล่าง นะครับ โอเคนะ ทีนี้ ตรงเสาเนี่ยมันจะต้องมีหนวดกุ้ง
ใช่ครับ
ต้องมีเหล็กหนวดกุ้งนะครับดังนั้นเหล็กหนวดกุ้งมันจะต้องยึดอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะ
วัน วันนี้วันวันนี้คงไม่ได้ใส่
วันนี้ไม่ได้ใส่ก็คือใส่แต่ฐานก่อน
ใช่ครับ
อันนี้คือสาธิตให้ดูก่อน นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเพิ่งเอามาใส่เลย
ใช่ครับไม่เป็นไร
เออ เราเพิ่งขึ้นโครงเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยแบบอ่ะเห็นมีอิฐอยู่แล้วก็เลยมาสาธิตให้กับลูกค้าดูนะครับ
ใช่
ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องความมาตรฐานนะ คือเราก็เช็คตลอด เดี๋ยวเอาระดับน้ำมาจับด้วยนะวันหลัง
ได้ได้ครับ
อ่าว่าได้ระดับน้ำหรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่เอาท้ายที่สุดแล้วคือพอเราเทขึ้นไปเสร็จ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเทเอ็น
เรา เราไม่เทเอ็นอีก
ใช่ครับ
เทเอ็นมันก็ต้องได้ระดับอยู่ของมันดี
แล้วหาดับอีกทีหนึ่งครับ
อืมโอเคนะ โอเคก็คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าพามาชมพามาเที่ยวแล้วก็มาพูดพูดเรื่องการเว้นระยะจากรั้วโครงการให้ฟัง เพราะว่าหลังนี้เขาไม่ได้เว้นเลยอ่ะเขาชิดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็นิติอนุญาตแล้วก็ไม่เป็นไรด้วย
ครับ
นะในส่วนนี้ก็บอกเลยว่าเรา ทำตาม ใบกติกาของโครงการเอกสารทำตามเอกสาร
ใช่ ครับตามเอกสาร
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราทำผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นนะ มีคนมาคอมเมนต์นะจริงๆเขาไม่รู้ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าเขานะเพราะว่าถ้าเขาได้เข้ามาที่โครงการทาวน์โฮมจริงแล้วเนี่ยไม่มีที่ไหนหรอกเว้นจากรั้วมาห้าสิบเซนรอบด้าน
ครับ ใช่ครับ ใช่โอ้มันไม่มีพื้นที่แล้วห้าสิบเคาน์เตอร์ก็หกสิบพื้นที่คุณแค่เมตรรอไปรั้ว
เออ ใช
ที่เหลือช่องแค่หน่อย่เดียว
ใช่แม้แม้กระทั่งโมเดิร์นเทรดดัง
ทางเดิน
ๆ นะ
ใช่ครับ
เอ่อโฮมโปรไทยวัสดุที่ขอเอ่ยชื่อเลยนะเขาเขามาต่อเติมห้องครัวเนี่ยผมก็เคยเห็นช่างเขานะเขาก็ทำตามที่นิติบอกนะครับ
ใช่
ดังนั้น ผมบอกให้เลยอันที่นี่คือประเทศไทยนะครับ
ครับ ไม่ได้
<laughs> โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่คนที่รับชมนะครับ เราก็พูดด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็อยากให้อยู่กันด้วยมิตรภาพและไมตรีเราอย่าไปทะเลาะกันเลยนะครับ เราก่อชิดเพื่อนบ้านก็ก่อชิดมาก็จบไม่ต้องทะเลาะกัน
ใช่ เขาจะว่ารางน้ำอย่าอย่าล้ำไปฝั่งนู้นเลยใช่ครับ
เอออย่าล้ำรางน้ำต้องอยู่ในรั้วของเรานะ นะครับ อย่างแนวรางน้ำเนี่ยอันนี้อยู่ในรั้วของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่า ดังนั้นในส่วนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเราจะไม่เลยเพื่อนบ้านไปอันนี้คือสำหรับทาวน์โฮมนะคุณแต่สำหรับบ้านเดี่ยวนี่เราเว้นห้าสิบเซนตลอด
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเว้นห้าสิบเซนตลอด
เพราะว่าบ้านเดี่ยวเขามีพื้นที่เนาะ
บ้านบ้านเดี่ยวพื้นที่มันมีเราเว้นห้าสิบเซนรางน้ำอยู่ข้างนอกได้อยู่อยู่นอกตัวตัวบ้านได้
อ่า ไม่ได้อยู่นอกตัวบ้านพูดผิด
เอ้ยอยู่อยู่
รางน้ำยังอยู่ในรั้วบ้าน
อยู่ในรั้วบ้าน
ยังอยู่ในรั้วแต่แต่อยู่ข้างนอกตรงในส่วนของผนังที่เราก่อใหม่
อยู่ ของใช่ครับใช่ครับ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ เดี๋ยวบอกว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปคอมเมนต์ว่าเรานะ เราต้องตรงไปตรงมา ช่างอันนี้คือช่างสิทธิ์เนาะ
ครับ
ทำกับผมมานี่นับจำนวนหลังให้ลูกค้าหน่อยจำได้ไหมประมาณ
ถ้าประมาณก็ได้ประมาณสัก เกือบยี่สิบหลังเนี่ยละมั้ง
เออ เกือบยี่สิบหลังสำหรับปีหนึ่ง
ใช่ ครับปีถ้าถ้าเกิดปีที่แล้วนี่อยู่ประมาณสิบสิบสี่สิบห้าหลัง
ปีเดียว
ครับ
รวมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆด้วย
ใช่ครับรวมบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมด้วย
อ่า ส่วนมากก็ลงที่บ้านเดี่ยวซะเยอะนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือฝีมือเลยนะครับ ก็ใครอยู่โซนบางนา บางนาแพร่กษาเทพารักษ์นะ request ช่างสิทธิ์ได้อ่าโอเคนะนะครับ ก็เราพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้อ่ะสวัสดีครับ